สวัสดีครับ EddieR Journey วันนี้ผมมีรายงานพิเศษ วันนี้วันที่ 8 ของเดือนSeptember 2020 ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็น คือวันนี้ปกติกำหนดผมจะต้อง check out แล้วก็กลับบ้าน จาก Oregon แต่ว่า พอ check out เสร็จกำลังจะ กลับบ้าน freeway ปิดเนื่องจากมันมี ไฟไหม้ป่า ระหว่าง Oregon จนถึง California ทำให้เขาปิด freeway I-5 South ทำให้ผม กลับบ้านไม่ได้ แล้วก็ ทางด้าน เหนือที่จะวิ่งขึ้นไปพอร์ตแลนด์ เขาก็ปิดเหมือนกัน ก็คือผมติด อยู่ที่เมดฟอร์ด Oregon ก็เลยอยากจะ document นี้ไว้เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ทางเมืองเขาประกาศให้คน อยู่บ้าน รอฟังข่าว โรงแรมเต็มหมด เพราะว่าคน เดินทางไม่ได้ ตอนนี้เป็น Emergency อ่ะ เราก็เลย ติดอยู่โรงแรม อันนี้เป็น freeway ข้างหลัง แล้วก็มีควันไฟอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ อันนี้ทางใต้ I mean ทางเหนือของเมือง แล้วก็ ทางใต้ ก็เลยแบบเลยไปประมาณเกือบประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ปิด freeway ตอนนี้ freeway เงียบ ไม่มีรถเดินทางเลย I-5 ก็ ยังไงก็ถ้าผมมีอะไรอัปเดต ผมก็จะ อัปเดต มาเรื่อยๆ แล้วก็ รอฟังข่าวแล้วกันนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่เห็นผม เพราะว่าตอนนี้มันเวลาตี 1เราตัดสินใจ หนีออกมาจากเมดฟอร์ด เพราะว่า ไฟมันเริ่มใกล้เข้ามาที่โรงแรมแล้ว จากข้างล่างของเมดฟอร์ด แล้วก็ข้างบนของเมดฟอร์ด so ใช่ตำรวจเขาให้เตรียมตัว แต่ว่าเราตัดสินใจออกมาก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเขาประกาศให้อพยพ ทุกคนก็จะออกมา พร้อมใจกันออกมา มันก็จะทำให้ติดอยู่บนถนน เพราะงั้นเดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างหน้าเป็นไงครับ เดินทางในความมืด ประมวลเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นดีค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นดี ต้องป
<laughs> แต่เราก็ปลอดภัยค่ะ
ลุกป้าตั้งแต่
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ยังค่ะยังไม่ถึงเที่ยงคืนประมาณ
ตีหนึ่ง 11
11 โมง 11 o'clock
11 โมงเหรอ แล้วเราขับผ่านไฟมาฮะ
โอ้ เห็นค่ะ
เห็นด้วย
เออ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วค่ะ
<laughs> เปิดประตูมาเจอรถเช้านี้ตกใจเลย เหมือนนี้เสือปะจระเข้ครับ เมื่อคืนเราออกมาจาก Oregon หนีไฟมา มาถึงบ้านตอน 7 โมงเช้า พอตื่นมา ที่ California ไฟก็ไหม้อีก ไอ ควันไฟแล้วก็ เขม่าวไฟ เต็มเมืองไปหมดเลยครับ